ฝานกอยแช่น้ำคือเก่าจ้า 30 กระสอบเนาะ เฮ็ดสองมื้อ
เสร็จแล้ว
มื้อนี้ก็คิดว่าสิแล้วอยู่ดอก
ก็คิดว่าสิแล้ว
เห็นว่านั่งจนว่านี่หมดแล้ว
ได้ก็เฮ็ดหมด
ได้เซาแต่ตอนกินข้าว มันบางโพดแม่นบ่จอย
เขาสิมาปอกอันนี้ออก มันฝานบ่แล้ว มันฝานอันนั้นโพด มันฝานจ่งไว้หลายโพด
ได้เล็มออกอีก
ฝานเอาออก ฝานในๆ ฝานให้เลิกๆ เอาจั่งบ่ได้เล็ม แต่ฝานออกก็เป็นซ้ำ
บ่ฝานเทื่อเดียวมันแล้วติ
ฝานบ่ต้องเสียดายมัน
กินมันสิแล้วมันยังสิ
ถากออก ถากออก มันจั่งบ่ได้เล็ม
ล้างซอยนี่ บอกผัวล้างซอยละบัดนี้
ไปนามันมีนา มันก็แม่นมันเป็นนาเศร้าเนี่ย
เมียไปนาติ
บัดนี้พัดลมมันก็จะอยู่ไสบ่
ก็เอารถซาเล้งมาบังพัดลมเนาะ เอารถซาเล้งออกบัดนี้ โฮมมัน โฮมพอดีฮอดใจก็เอาออกเลยบัดนี้ <laughs> ฮอดบ่ได้ออกบัดนั้น
ฮอดบ่ได้อะ โฮมบ่ได้อยู่โฮมจักเทื่อ
โฮมสิฮอดบ่ได้เอาออกบัดนั้น
โอ้ย ซาเล้งออกบัดนี้ เอาพัดลมมาใกล้เฮาบัดนี้ บ่ไหว บ่ไหว โอ้ย ยังพุดออกเลยพุดเดียว
ฮ้อนหั่นแหละ
ผมมือจะมีมันน่ะ
ฝานเลิกๆ ให้มันถากถากออกโลด บ่ต้องเสียดาย มันได้เล็ม ถ้ามันได้ล้างล้างเลย ใครบ่ได้มัน
มันเล็มมันกระด้าง แต่ธรรมดามันบ่ได้เล็มเด้อ ตรวจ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 
ฝานกอยแช่น้ำเกลือ ไปเอาย่านแต่บ่ได้บ่ แช่แล้วตัวนี้กะละมังบักใหญ่ เออ ถังมันเป็นกะละมังพุ้นน่ะ ถัง 200 ลิตรพุ้นเด้นี่ แม่นบ่ฮึ 165 ลิตรพุ้นเด้อนี่ ถังนี่
เต็มหม้อกอก
เต็มหม้อกอกพี่น้องจ้า
มา
พี่ไปมานั่งข้างเสีย
ฮ้อนฮ้อน
กินลาบไก่พี่จ้อยบ่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
น้ำ เดี๋ยวกระมังใส่ก่อยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วนะ ไปโยนคนจักบาทก่อน
โอ้
มีดพาของพากันเหนื่อยความเป็นศูนย์
ฝานกอยแช่น้ำเกลือ ฝานอยู่หมดมื้อกับไทยหมดมื้อละมื้อ
ตามที่มดมือกับไทยยังมดมือ
ตายรถอีเล็ดตาย
ยังละบาดนี่
ยักษ์มันมาจากไหนเดี๋ยว
เงี้ยโคตร
เอาซาเล้งออกไหม
รูปนี้จากนี้
จากทุกคน คุมมาแล้ว
มันก็ต้องไปถอยออกคุณแล้วออกคน
ลูกออกให้
เอาตั้งออก
ตั้ง
เที่ยวรุ่นบ่เกิน15สอบเด้อ
เที่ยรุ่นเป็นตัวทางสิขายดี เที่ยรุ่นบุญใหญ่เด้อบุญน่ะนะเที่ยนี่ก็ยังผู้ซื้อผู้บ่ซื้ออยู่เด้อ เที่ยรุ่นนั่นบุญใหญ่เด้อ
เดี๋ยวให้ยายจอยโทร
เด้อก็เจ้าใส่หมด
ให้ยายจอยโทรหาตลาดก่อนรอบนี้ ติดต่อตลาดได้ตัวก่อน คันเฮาลงน้ำแล้วนัดมื้อขายได้ตัวนัดมื้อส่งได้
แล้วเพื่อนกันคันบุญรุ่นนั่นขายน้ำบ้านก็ได้ขาย หารอขายน้ำบ้านคน
หลายคักๆหลายหลายหลายตะอ่อนซ้อน เฮ็ดจนเมื่อย
ก็ปล่อยเลี้ยงเนาะปล่อย
มีแต่ก้อยงามๆ หยังก่อ เออสนใจทักแชทเขาทักมาหลายแชทแล้วเด้บ่ทันตอบอยู่
เออตอบแต่ว่ามันเนี่ย
สิพองขั้นพองขั้นแล้วเนาะ หลุดมือหลุดหยังไปทั่วแล้วล่ะ
โรงงานก้อย สวัสดี FC ทางนั้นให้แหน่เด้อหั่น แม่อยู่หลังลุงป้อม
โอ้บ่เห็นหมู่
ฮัลโหล
คุณของกูนอนไงเจ็บบ่มันแบตหมด
จะมาซานให้ดอก
หงายท้องเจ็บเบือบอยู่
ฮัลโหลฮัลโหล
สายชาร์จอยู่ไสบ่าย สิเอามาชาร์จให้ พ่อชาร์จให้ลุงป้อมอยู่นี่ บ่
คือมาก็เสียเงินล่ะ
สิเอามาชาร์จให้ ย่านมันหมดแบต
โทรศัพท์ข้อยก็ทำงานหมดมื้อมื้อนี้
ทำงานตัว ซอยกันทำมาหาสร้าง
ทำงานหนัก
คันลูกน้องเพิ่นนั่งค่ะ
ยังฟ้าบ่
เรื่องในภาคอีกแล้ว
อีกแล้ว พัก 3 มื้อ
แต่ออกดีเนาะ
เออ ถ้าเขาเลี้ยงเอารอบ
ย่านได้ล้อใหม่ซะเจ้า สิมาพักคักบัดนี้
พักตา ถ้าเลี้ยงเอารอบคนเบิดนี่
มันสิได้ล้อใหม่แล้ว มันนั่นเอาหลายคัก
กำลังออก
ยังหลายอยู่แต่ว่าสิแซ่บ
หลายอยู่
อยากกำลังออกอยู่ มาพักเอาพักเอา
นี่บอกว่า
ทำมันสัก
ขายงวดละเดือน เดือนละงวด
เดือนละเที่ยกับว่า
เดือนละเที่ยทำเงินเดือน
น้องเพิ่นคือบ่มาหยาดถ่ายยูทูบถ่ายอันนำ
ยากจังไง
ผัวให้เฝ้า ผัวให้เฝ้าลูก
เฝ้าอีนั่นบ่ เฝ้าอีนั่น
เฝ้าซื่อๆ อยู่นำกัน ให้อยู่นำกัน อยู่นำกัน นี่ไปเล่นไส รักกัน เรารักกัน
โทรมา โทรมายามใดก็ต้องเห็นแม่กับลูก
โอ้ย มันนั่นน่ะนี่ อันหึงกะซ่างของหึงบ่อยู่บ้านมันนี่
หึงแบบนี้
หึงบ่เป็นตาเอา หึงบ่อยู่บ้าน
คือว่าไปมีเมียน้อย
มันมีเมียน้อยแล้วมันย่านเขามีผัวน้อยนำมันน่ะนะ
เขาเฮ็ดขึ้น